ตอนนี้ก็เอาลงแล้ว โอ้รถยาวมากเลยนะพี่น้องใครรู้ว่ามันกี่เมตรนะเนี่ย ในรถไหมแถวว่าบริษัทนี่วะ ดีมาดูราคากันนะราคาของ ปูนนกอินทรีเพชรนะฮะยังอยู่เท่าเดิมก็คือ ไม้ตรงนี้นะถ้าโดนน้ำนะฮะมันก็จะเปื่อยง่ายนะฮะแล้วก็จะผุแล้วทีนี้ตรงนี้ก็จะหลวมนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะถ้าเราเอานิ้วดันอย่างเงี้ยเราจะเห็นลักษณะของการอ้าของของแผ่นเหล็กกับด้ามจับนะครับผม ดี บี สิบสอง นะฮะ ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ ที นะฮะผม แต่ว่าเรารับในราคาที่ตอนเหล็กยังไม่ขึ้นนะฮะ จำเป็นต้องเอามาทำให้ลูกค้านะฮะเรา คือลูกค้าสั่งยังไงนะฮะก็เอาทำแบบนั้นไปให้นะฮะ
Okay.
ไม่ใช่ว่าเหล็กราคาขึ้นเราก็จะยัดเหล็กใส่เหล็ก ลดปูนอะไรประมาณเนี้ย ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม ครับวันนี้ครับก็สั่งของมาลงอีกแล้วครับผม นี่ครับ เหล็กเส้นสิบห้าเส้นนะแล้วก็ปูน สิบเอ่อปูนยี่สิบลูก ลวดดำหนึ่งมัดแล้วก็เกรียงขัดมันนะฮะเกรียงขัดมันอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งด้ามนะครับ
Okay.
ก็ตอนนี้ครับเดี๋ยวให้เขาเอาปูนจัดเก็บในโรงเก็บก่อนนะครับผมวันนี้ผมมีบิลให้ทุกท่านได้ดูกันนะ ราคาของนะครับ สำหรับใครที่ กำลังที่จะทำบ้านนะทำบ้านหรือทำอะไรหรือจะมาสั่ง เสาพวกนี้นะผมมีราคาของให้ดูนะ นี่ เดี๋ยวผมจะชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูเขาเอาปูนลงก่อนนะ
Okay.
ตอนนี้ก็เอาลงแล้ว โอ้รถยาวมากเลยนะพี่น้องใครรู้ว่ามันกี่เมตรนะเนี่ย ในรถไหมแถวว่าบริษัทนี่วะ ดูพ่อใหญ่เอาป๋าทำอะไร ป๋าจะวัดกระบะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเราทำอะไร หกเมตร นั่นเหล็กเส้นนี่ห้าเมตร หกเมตร เดี๋ยวหกเมตรเลยดิ อยากได้วะ <laughs> ได้มาติดเคนนะ
ว้าว
ติดเคนสัก ห้าตันนะพอดีเลย ห้าปอกนะเคนห้าปอกห้าตันพอดีเลยนี่ โอเคครับ ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับปูนฮะปูนนกอินทรีเพชรนะครับผม ที่ใช้ประจำนะครับ ก็ลงไปแล้วยี่สิบลูกนะครับเอ้ย ยี่สิบกระสอบนะ เห็นคอมเมนต์ท่านท่านหนึ่งใน YouTube นะเข้าคอมเมนต์มาบอกว่า ปูนให้เรียกเป็นกระสอบหรือเรียกเป็นถุงนะครับ ก็มันติดปากแล้วเนาะ <laughs> เรียกลูกมันติดปากแล้วไม่เป็นไรครับน้อมรับคำติชมนะครับผม ครับคอมเมนต์มาได้นะถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดนะครับผม
Okay.
ก็ ดีมาดูราคากันนะราคาของ ปูนนกอินทรีเพชรนะฮะยังอยู่เท่าเดิมก็คือ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวโฟกัสโฟกัสกล่องก่อน นี่ ผมสั่งมาทั้งหมดสี่รายการนะ
Okay.
มีปูน อินทรีเพชรนะฮะยี่สิบลูกเหล็กสิบสองมิลข้ออ้อย สิบห้าเส้นนะเส้นละ สองร้อยห้าสิบบาท กระโดดแบบก้าวกระโดดมากนะฮะยังไม่ลงนะฮะเหล็กนะครับ ลวดดำหนึ่งมัดนะฮะเส้นละ โคนหนึ่งนะมัดหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็เกียงขัดมันนะเกียงขัดมันอีกหกสิบบาท นะครับผม ก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะรวมทั้งหมดก็คือ หกพันสี่ร้อยสิบบาทนะครับของแค่นี้นะ หกพันสี่ร้อย นะฮะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นลวดดำนะฮะลวดดำหนึ่งมัดนะฮะหนึ่งมัดใหญ่ เรียกโคนหรือเรียกมัดนี่ก็ไม่แน่ใจตามพื้นที่นะพื้นที่เขาเรียกยังไงก็ไม่รู้แต่ผมเรียกว่าหนึ่งมัดใหญ่นะ กับเกี้ยงนะเกี้ยงขัดมันนะครับหกสิบบาทนะครับผม
Okay.
ถ้าถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมใช้นะครับมันก็จะ หลุดง่ายนะตรงนี้นะ มันจะอ้าออกมาเลยนี่ถ้าเราเอานิ้วดันอย่างเงี้ยเราจะเห็นลักษณะของการอ้าของ ของแผ่นเหล็กกับด้ามจับนะครับผม
Okay.
ใช้ประมาณ สองสาม ครั้งมันก็จะอ้าออกนะ ก็ไม้ตรงนี้นะถ้าโดนน้ำนะฮะมันก็จะเปื่อยง่ายนะแล้วก็จะผุแล้วทีนี้ตรงนี้ก็จะหลวมนะ เวลาเราปาดแต่งอย่างเงี้ย ปาดแต่งไปปาดแต่งมาตรงนี้จะหลวมแล้วก็จะหลุดออกนะครับ ก็ไม่ได้ว่าของดีหรือไม่ดีนะครับเกรียงขัดมันเพราะว่าใช้มันใช้ไม่ได้นานหรอกฮะ ประมาณสองอาทิตย์ก็ได้เปลี่ยนหรือบางครั้งก็ประมาณสักเดือนสองเดือนก็ได้เปลี่ยนถ้ามันยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ ผมได้เกียงลักษณะนี้ผมก็ปาดแต่งเลยไม่ได้ไม่ค่อยได้มารีวิวว่าตัวไหนทนตัวไหนดีแต่ไอตัวที่ทนทนจริงๆนะจะเป็นด้ามพลาสติก ด้ามพลาสติกเนี่ยทนมากไม่หลุดด้วยนะ ไอตัวเป็นด้ามจับพลาสติกตรงนี้นะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะเป็นเหล็กเป็นเหล็กแล้วก็เป็นด้ามจับพลาสติกตัวนี้ทนมากไม่หลุดนะตรงนี้ไม่หลุด แล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่หลวมเพราะว่าเขาเอาพลาสติกโอบไปเลยนะครับ
Okay.
มันจะใช้ได้ดีมากนะครับตัวนี้ก็ลองดูครับว่าจะได้กี่อาทิตย์หรือจะได้กี่เดือนนะ ก็เหล็กนะฮะเหล็กที่สั่งมาจะเป็นเหล็กตัว ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ นะฮะเป็นเหล็กข้ออ้อย เส้นใหญ่นะข้ออ้อยหัวแดงนะเขาเรียกนี่ หัวแดงๆเนี่ยฮะข้ออ้อยหัวแดง อ่ะนี่ครับนี่ตัวรหัสก็ เป็น ดี บี สิบสอง นะฮะ ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ ที นะฮะผมก็ใช้ ใช้อยู่ประมาณ สิบห้าเส้นนะฮะงานชุดนี้นะฮะก็สั่งมาสิบห้าเส้น
Okay.
แต่ว่าเรารับในราคาที่ตอนเหล็กยังไม่ขึ้นนะฮะพอเหล็กขึ้นแล้ว เราก็ยังไม่กล้าสั่งนะ พอใกล้จะถึงวันนะฮะใกล้จะถึงวันแต่ที่ลูกค้านัดส่งลูกค้าเนี่ย มันก็ต้องจำเป็นนะ
Okay.
จำเป็นต้องเอามาทำให้ลูกค้านะฮะเรา เราต้อง ทำให้ ไม่ใช่ว่าเหล็กขึ้นแล้ว ไม่กล้าลงทุนไม่กล้าใส่เหล็กที่มันดีๆให้ลูกค้าเนี่ยเพื่อประหยัดต้นทุนนี้ไม่ไม่นี่ไม่เอานะผมผมผมไม่นิยมทำแบบนั้นนะครับ
Okay.
คือลูกค้าสั่งยังไงนะฮะก็เอาทำแบบนั้นไปให้นะฮะไม่ใช่ว่าเหล็กราคาขึ้นเราก็จะยัดเหล็กใส่เหล็ก ลดปูนอะไรประมาณเนี้ย
Nope.
คือผมหากิน ทำแบบใช้ทำเองเหมือนที่ผมเคยพูดมาตั้งแต่แรกๆนะ ก็ เหล็กข้ออ้อย หัวแดงนะฮะเหล็กข้ออ้อยหัวแดงที่ ที่ผมเคยสั่งอยู่แต่ก่อนนะครับมันจะตกเส้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนี่คือถือว่าแพงแล้วนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ย
Wow.
ตอนนี้โดดขึ้นมาเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ขึ้นมาแบบ แบบไอ้แปดสิบบาทต่อเส้นเลยนะ มัน ทำให้ราคาเสาขยับขึ้นนะครับ
Okay.
แต่ว่างานชุดนี้ก็อย่างที่ผมพูดแหละมันมันรับไว้แล้วมันรับในราคาเก่าแล้ว เราก็ต้องทำให้ลูกค้าให้มันดีๆนะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็พาทุกท่านนะฮะมาอัปเดตราคาอุปกรณ์ก่อสร้างนะ
Okay.
สำหรับใครที่อยากทำอุปกรณ์ก่อสร้างนะในช่วงนี้นะช่วงช่วงที่ท่านกำลังดูคลิปอยู่นี่นะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเดือน อ่าเดือนนี้เดือนอะไร พฤษภา <laughs> เดือนพฤษภานะครับผม ก็ราคาของอย่าขึ้นนะฮะราคาเหล็กอย่าขึ้นนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ให้ทุกท่านได้ตัดสินใจนะสำหรับคนที่ อยากจะสั่งอุปกรณ์สั่งเหล็กมาทำบ้านนะครับผม โอเควันนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้มาพบปะเล็กๆน้อยๆครับผม ก็สงสัยจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับผมจะไปที่ไหนต่อฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ